สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระปกใบมะขาม สมเด็จ พระพุฒาจารย์นวมวัดอนงค์ครับ สร้างในปีพุทธศักราช 2497 ครับ ก็เป็น พระปกใบมะขามที่มีอายุเลยนะครับ กระแสทองแดงจัดจ้านมาก นะครับสำหรับองค์นี้ เลี่ยมทองมาครับ ครับเป็นปก7นะครับ ขัดเพชร ยิ่งฐานนะครับเป็นรูปเกล็ด ของพญานาคยิ่งสวยมากครับ ครับ ก็เลี่ยมเดิมมา แต่อดีตนะครับ ครับเจ้าของเดิม เลี่ยมไว้ ยิ่งกระแสนะครับโอ้สุดยอดไปเลยครับจัดมาก เข้ม ครับเป็นสีมันเทศเลยครับ ไม่ได้พิมพ์บล็อกแตกนะครับ คนละพิมพ์คนละบล็อก แต่สวยจริงๆครับ